สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบรถยนต์ 2 รุ่นกันนะครับ ได้แก่ Toyota Hilux Revo Standard Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 704,000 บาท และ Isuzu D-Max Spark 3000 Ddi S ขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 682,000 บาท ทั้งคู่เป็นตัวท็อปของรุ่น Single Cab และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเข้ามานะครับ ราคาห่างกันอยู่ 22,000 บาท เราจะมาดูกันนะครับว่าจะคุ้มหรือไม่กับการจ่ายเพิ่ม 22,000 บาทนะฮะ มิติตัวถังผมจะแจ้งในรูปแบบรุ่นไหนได้เปรียบกว่ากันนะครับ มิติตัวถัง Toyota ยาวกว่า 35 มิลลิเมตร Isuzu กว้างกว่า 10 มิลลิเมตร Toyota สูงกว่า 25 มิลลิเมตร มิติภายในกระบะ กระบะ Isuzu ยาวกว่า 15 มิลลิเมตร กระบะ Isuzu กว้างกว่า 15 มิลลิเมตร กระบะ Toyota สูงกว่า 15 มิลลิเมตร ฐานล้อ Isuzu ยาวกว่า 40 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหน้า Isuzu กว้างกว่า 55 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหลัง Isuzu กว้างกว่า 45 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ Isuzu สูงกว่า 15 มิลลิเมตร ถังน้ำมัน Toyota มีความจุมากกว่า 4 ลิตร วงเลี้ยว Isuzu แคบกว่าอยู่ที่ 0.3 เมตรนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota ใช้เครื่องยนต์ 1 GD FTV High 2.8 ลิตร 2,755 ซีซี 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft VN Turbo และ Intercooler ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงระยะชักอยู่ที่ 92 คูณ 103.6 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 15.6 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตรที่ 1,400 ถึง 3,400 รอบต่อนาที ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อม Rear Differential Lock แบบไฟฟ้าที่เฟืองท้ายด้านหลัง เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ อัตราทดเฟืองท้าย 3.583 ในส่วนของ Isuzu D-Max ใช้เครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power รุ่น 4JJ3 TCX 2,999 cc 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft พร้อม VGS Turbo และ Intercooler ความกว้างกระบอกสูบคูณช่วงระยะชักอยู่ที่ 95.4 คูณ 104.9 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 16.3 ต่อ 1 ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time และ Rear Differential Lock แบบไฟฟ้าที่ด้านหลังนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเฟืองท้ายหลังอยู่ที่ 3.727 โตโยต้ามีเฟืองท้ายอยู่ที่ 3.583 อีซูซุมีอยู่ที่ 27 รถรุ่นนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเน้นขึ้นดอยเป็นหลัก งั้นแปลว่ารุ่นนี้อีซูได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเฟืองท้ายสูงกว่ารอบต้นจัดกว่าดีกว่านะ แต่ว่า ในเครื่องยนต์นั้นแรงม้าเป็นรองโตโยต้าอยู่ แล้วก็รอบโตโยต้าก็มาต่ำกว่า แต่เครื่องยนต์ ในส่วนของแรงบิด อีซูมีมากกว่า แต่โตโยต้ามันรอบที่ต่ำกว่านะครับ ระบบเบรกหน้าทั้งคู่ใช้แบบดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน ระบบเบรกหลังแบบดรัมเบรกทั้งคู่นะฮะ ระบบการสะเทือนหน้าโตโยต้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง อีซูระบบการสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊ส ระบบการสะเทือนหลังโตโยต้าแบบแหนบซ้อนปกติอีซูระบบการสะเทือนหลังแหนบรูปเครื่องวงรีพร้อมโช้คอัพแก๊ส การออกแบบภายนอกโตโยต้ากระจังหน้าและกันชน กระจังหน้าสีดำกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ Isuzu D-Max กระจังหน้าสีเทากันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ ชุดแต่ง โตโยต้ามือเปิดประตูสีดำ ยางกันโคลนด้านหน้าและด้านหลัง เสาอากาศแบบสั้น ฝาถังน้ำมันเปิดจากในห้องโดยสาร Isuzu D-Max มือเปิดประตูวัสดุสีดำ เสาอากาศแบบมาตรฐานปกติ ระบบไฟหน้า โตโยต้า ไฟหน้าฮาโลเจนมัลติรีเฟลกเตอร์ ไฟท้ายแบบธรรมดา สัญญาณเตือนเมื่อลืมปิดไฟหน้าขณะถอดกุญแจออกจากเบ้าแล้ว ไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถ Isuzu D-Max ไฟหน้ามัลติรีเฟลกเตอร์แบบฮาโลเจน ไฟท้ายแบบธรรมดา สัญญาณเตือนเมื่อลืมปิดไฟหน้าขณะถอดกุญแจออกจากเบ้าแล้ว ไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นระบบกระจกนะฮะ โตโยต้า กระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัย กระจกมองข้าง สีดำปรับด้วยไฟฟ้า ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบปรับได้ 3 จังหวะ Isuzu D-Max กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถปรับไฟฟ้า ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าพร้อมจังหวะหน่วงเวลา ล้อและยาง โตโยต้า ล้อกระทะ 17 นิ้วพร้อมฝาครอบดุมล้อ ยาง 225 70 R 17C ยางอะไหล่ 225 70 R 17C ล้อกระทะเหล็กทั้งคู่นะฮะ Isuzu D-Max ล้อกระทะ 16 นิ้ว ขนาด 6.5J ขนาดยาง 205 ขอบ 16 นิ้ว ยางอะไหล่ ขอบ 16 นิ้ว ความกว้างล้อแม็ก 6.5 นิ้วนะฮะ ขออภัยกับสเปคล้อและยางที่ไม่ตรงกันนะฮะ อันนี้ข้อมูลจากเว็บไซต์ Isuzu นะฮะ กับเว็บไซต์ Toyota ข้อมูลเขาเขียนต่างกันนะฮะ ภายใน Toyota Hilux Revo วัสดุภายใน ภายในสีดำ แผงคอนโซลหน้าสีดำเมทัลลิก แผงข้างประตูสีดำบุผ้า แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำ หัวเกียร์ยูรีเทน เบรกมือสีดำ Isuzu D-Max ชุดตกแต่งแผงประตูวัสดุสีดำ พร้อมหุ้มผ้าบริเวณที่พักแขน คอนโซลหน้าสีดำปกติ หัวเกียร์ยูรีเทน เบรกมือสีดำ แผงควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำปกตินะฮะ พวงมาลัยโตโยต้าการปรับพวงมาลัยสูงต่ำพวงมาลัยยูรีเทน Isuzu D-Max พวงมาลัย power ปรับ 4 ทิศทางสูงต่ำและเข้าออก เบาะนั่ง Toyota Hilux Revo เบาะนั่งแถวยาวแบ่งส่วน 60-40 เบาะนั่ง PVC เบาะนั่งสีดำ เบาะนั่งปรับเลื่อนได้เฉพาะด้านผู้ขับขี่ เบาะนั่งปรับเอนได้แบบคู่หน้านะฮะ Isuzu D-Max เบาะนั่งไวนิลแยกปรับและเลื่อนเอนได้ในด้านคนขับนะฮะ ระบบกุญแจ ทั้งคู่เป็นระบบกุญแจแบบเสียบไขบิดไขปกตินะฮะ Toyota มีระบบ Immobilizer เพิ่มขึ้นมานะฮะ แต่ Isuzu จะมีระบบสัญญาณเตือนเมื่อลืมกุญแจนะฮะ ระบบประตู Toyota ได้ central lock แบบ Speed Auto Lock กระจกภายในตัวรถนะฮะ ทั้งคู่ได้กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบอัตโนมือนะฮะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติพร้อมระบบป้องกันการหนีบเฉพาะด้านผู้ขับขี่ แต่ Isuzu อัตโนมัติด้านผู้ขับขี่อย่างเดียวแต่ไม่มีระบบกันหนีบนะฮะ เครื่องเสียง Toyota Hilux Revo เครื่องเสียง AM FM พร้อมช่องเชื่อมต่อ USB หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วแบบ Resistive รองรับระบบ Apple CarPlay ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ รองรับโทรศัพท์และการเล่นเพลง และระบบ T-Connect Isuzu เครื่องเสียงแบบธรรมดา 1 ดิน CD นะฮะ ช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์ USB และ AUX เท่านี้นะฮะ ทั้งคู่ได้ลำโพง2ตำแหน่งเหมือนกันนะฮะ ระบบปรับอากาศ ทั้งคู่ได้ระบบปรับอากาศแบบธรรมดา Toyota ได้ระบบปรับอากาศแบบทิศทางลม 5 รูปแบบธรรมดา แต่ Isuzu จะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือกรองอากาศ กรอง PM 2.5 ด้วยนะครับ ระบบไฟในห้องโดยสาร Toyota ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารพร้อมไฟส่วนบุคคล ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรง DC 12 โวลต์ 1 ตำแหน่ง Isuzu D-Max ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเสริม 12 โวลต์ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารธรรมดานะฮะ ระบบอำนวยความสะดวก Toyota ที่บังแดดด้านคนขับพร้อมที่เก็บนามบัตร ที่บังแดดด้านผู้โดยสารแบบปกติ มือจับ 3 ตำแหน่ง ช่องเก็บของด้านบนพร้อมฝาปิด ช่องเก็บของที่แผงประตูพร้อมที่วางแก้วน้ำคู่หน้า ที่เก็บแว่นตา ที่วางแก้วบริเวณคอนโซลหน้า Isuzu D-Max ที่วางของอเนกประสงค์บนคอนโซลหน้าแบบไม่มีฝาปิด มือจับภายในรถ Assist Grip 3 ตำแหน่ง ที่บังแดดคู่หน้าพร้อมที่เก็บนามบัตรเฉพาะด้านผู้ขับขี่ ระบบความปลอดภัย Toyota ได้ถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้าและหัวเข่าคนขับ Isuzu D-Max Airbag คู่หน้าแบบ Dual SRS Airbag ไม่มีใต้เข่าคนขับนะครับสำหรับ D-Max ระบบเบรก Toyota Hilux Revo ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD Isuzu D-Max ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบ EBD และ BA สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน ESS และระบบแป้นเบรกยุบตัวได้ เข็มขัดนิรภัย Toyota Hilux Revo เข็มขัดนิรภัย ELR 3.2 ตำแหน่ง พร้อมดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้า เข็มขัดนิรภัย NR 2.1 ตำแหน่ง Isuzu D-Max เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าปรับระดับได้แบบ ELR 3 จุด ดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ เข็มขัดนิรภัย 2.1 ตำแหน่ง ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้า ระบบช่วยระบบเตือนระบบควบคุมต่างๆและระบบป้องกันและกล้องไม่มีนะฮะ Toyota ได้โครงสร้าง GOA คานเหล็กนิรภัยด้านข้าง Isuzu D-Max ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัย Traction Control ระบบเสถียรภาพการทรงตัวระบบต่างๆช่วยขึ้นเนินช่วยลงเนินไม่มีเลยนะฮะสำหรับตัวหัวเดี่ยวขับ4นะฮะ มีแค่ระบบขับ4เพียวๆและ Diff Lock เท่านั้นนะฮะแต่ก็มี Diff Lock ก็เหลือเฟือแล้ว แต่ว่า ไม่มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนี่ก็จะวิวๆหน่อยนะฮะ มาในช่วงสรุปกันเลยนะฮะ มิติตัวรถตามที่แจ้งไปนะฮะแต่ว่ามิติตัวรถความกว้างของกระบะและความยาวของกระบะนั้นอีซูได้เปรียบกว่า นั่นแปลว่าท่านบรรทุกได้มากกว่า แต่ความสูงของกระบะนั้นโตโยต้าได้มากกว่า ซึ่งไม่จำเป็นเลย เพราะท่านใดที่ต้องการบรรทุกท่านจะไปเสริมคอกก็แล้ว นั่นความสูงซึ่งก็ไม่มีปัจจัยอะไรมากมายนะฮะเพราะว่าท่านเสริมคอกขึ้นไปสูงได้อีก แต่ว่าความกว้างของกระบะและความยาวของกระบะนั้นอีซูได้มากกว่านะฮะเครื่องยนต์อีซูเครื่องใหญ่กว่าแต่แรงม้าน้อยกว่าโตโยต้าเครื่องยนต์เล็กกว่าแต่แรงม้าสูงกว่า แต่แรงบิด ถ้าโตโยต้าเป็นเกียร์ออโต้จะได้ 500 นิวตันนะฮะ แต่ตอนนี้จะได้420 นิวตัน แต่ว่ารอบต่ำกว่านะสำหรับโตโยต้าแต่อีซูจะมีแรงบิดที่ 450 แต่ในรอบที่สูงกว่านะ ระบบขับเคลื่อน4ล้อและดิฟล็อกเฟืองท้ายเหมือนกันนะ เกียร์ธรรมดาคล้ายกัน 6 สปีดเหมือนกัน แต่คนละเจ้านะอันนี้พัฒนาเอง เฟืองท้ายโตโยต้าเฟืองท้ายต่ำกว่าอีซูเฟืองท้ายสูงกว่า นั่นแปลว่าอีซูรอบต้นดีกว่านะฮะ ต่อมานะฮะเป็น ระบบควบคุมการทรงตัวหรือระบบความปลอดภัยต่างๆนะทั้งคู่ไม่มีเลยนะครับผมก็คือว่าเป็นระบบ ที่จำเป็นสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน หรือในทางออฟโรดที่ ช่วย save ชีวิตท่านได้ แต่มันไม่มีมาให้นะฮะก็เสียดายเป็นอย่างมากเลยนะครับผมส่วนรูปร่างหน้าตาหรือ การออกแบบดีไซน์ภายในภายนอกล้อกระทะอะไรต่างๆ ท่านไม่ชอบหรือไม่ถูกใจท่านดัดแปลงได้ แต่รูปร่างหน้าตาแล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับผมไม่สามารถแนะนำให้ท่านได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ